สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนลุงป้าน้าอาลูกๆหลานๆทุกคนนะจ้า <laughs> มาพ้อกับบุญเลิศไลฟ์สไตล์อีกแล้วเนาะจ้ะเนาะก็ไลฟ์สไตล์อีหลีเฮ็ดไปทั่วทีปละวิดีโอน่ะบ่ได้หยังบ่ได้มีหยังแบบว่าเจาะจงเนาะจ้ะเนาะ ก็คือบุญเลิศอยากโพสต์อันไหนบุญเลิศก็โพสต์อันนั้นเนาะค่ะบ่ได้ว่า เลือกเป็นอย่างๆอิหยังสิคือหมู่เพิ่นเฮ็ดเนาะจ้ะหลายๆช่องเพิ่นสิเฮ็ดกินก็กินเที่ยวก็เที่ยว เอ่อจั่งซี้เนาะจ้ะแต่ว่าบุญเลิศก็คือไลฟ์สไตล์ก็มีหลายๆอย่างปะปนกันไปเนาะจ้ะแต่อาจสิบ่ดีเนาะจ้ะเพราะว่า ถ้า ถ้าเราเฮ็ดหลายๆอย่างเนี่ยคนอาจสิสับสนแต่ว่าคนเก่าๆเขาอาจสิรู้เนาะจ้ะว่า บุญเลิศเฮ็ดอิหยังอยู่เนาะจ้ะเหมือนกับว่า เอ่อไลฟ์สไตล์ทุกคนก็ต้องรู้เนาะจ้ะว่าไลฟ์สไตล์นี่มันมีมันเอามารวมกันได้หลายๆอย่างเนาะจ้ะเนาะก็คือบ่ได้เจาะจงเป็นอย่างๆไปเนาะจ้ะก็ เฮาก็สามารถเฮ็ดได้หลากหลายว่าซั่นเถาะไป อ่ามื้อนี้บุญเลิศว่างจ้ะว่างว่างอยู่เอ่อสองชั่วโมงพู้นแหละอืม ก็ ทำการออกไปตากแดดอาบแดดก่อน หน้าหนาวมันสิเข้ามาเนาะจ้ะเพราะว่าอาทิตย์หน้าก็เริ่มใบไม้ร่วงโลนลงเนาะจ้ะ เอ่ออาทิตย์หน้านี่ อาทิตย์นี้ก็ยังสิดีแหน่จักหน่อยก็เลยแบบใช้เวลาให้มีประโยชน์เนาะจ้ะเอา เอ่อรับวิตามิน ดีเนาะแม่นบ่ แสงแดดก็คือวิตามินดีหรือวิตามินซีบ่บุญเลิศก็บ่ได้เก่งเรื่องนี้เนาะจ้ะก็ไปรับเต็มๆเลยจ้ะแล้วก็เข้ามาเว้ากับพี่น้องนี่ล่ะจ้ะ ก็อยากรู้ค่ะว่าบุญเลิศโพสต์ลงไปน่ะก็มีคนมาติดตามมื้อละสองมื้อละสามมื้อละสี่มื้อละห้าหาลางเทื่อเนาะจ้ะพอแต่เบิ่งแล้ว เขามาปุ๊บ บุญเลิศบ่เข้าใจค่ะผู้ใดที่เข้าใจหรือว่าบุญเลิศก็ไปติดตามเนาะค่ะคนใดที่เพิ่นอธิบายว่าให้เว้นระยะห่างเนาะจ้ะเนาะบุญเลิศก็เว้นระยะห่างเอาได้ อัน <laughs> ก็ฮู้อยู่บอกว่าโควิดมัน เอ่อแพร่ระบาดเนาะจ้ะแต่ว่าอันนี้ยิ่งกว่าโควิดเนาะจ้ะเฮาก็ มีการป้องกันจักหน่อยก็เลยแบบว่า ป้องกันแล้วแต่ว่ามันเป็นแนวนี้นี่สิเฮ็ดจั่งใดคือมันหลุดค่ะมันหลุดมันหลุดอีกแล้ว เอ่อหรือว่าเฮาบ่ต้องไปเบิ่งเพิ่นกลับบ่หรือว่าเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันเลยกับ กับข้อความที่เพิ่นเขียนเข้ามาหรือว่าเฮาต้อง เฮาเว้นระยะห่างแบบใดพี่น้องอธิบาย มีไผอธิบายแบบชัดเจนนะคะแบบว่าอยากรู้เนาะจ้ะว่า มันกำกวมอยู่ค่ะ คำว่ากำกวมก็คือว่ามันบ่ทันได้ชัดเจนปานใดค่ะแบบแบบว่า ก็เว้นอยู่นะ เออมันไปฟังหมู่เพิ่นเว้าก็ว่าเว้นแหน่เด้อหยังซี้ก็จัก สองสาม มื้อแต่ว่า เฮาบ่ต้องไปหรือว่าบ่ต้องไปหยังเลยบ่คนที่เขาเขียนเข้ามา เนี่ยเฮาบ่ต้องไปเบิ่งเขาเลยบ่หรือว่าจั่งใด หรือว่าเราบ่สามารถไปเบิ่งผู้ใดได้เลยบ่เอออันนี้คือมันกำกวมค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปเบิ่งปุ๊บนี่ เหมือนกับว่าไอ้คนใหม่บุเลิศบ่ได้ไปเบิ่งเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ไปเบิ่งคนเก่าที่แบบว่า ไปติดตามเพิ่นน่ะค่ะเพราะว่ากระดิ่งมันขึ้นเนาะจ้ะก็สิเฮ็ดจั่งใดกระดิ่งมันขึ้นแล้วเราก็ต้องเข้าไปเบิ่งมันบ่ค่ะ เบิ่งแล้วมันก็หลุดค่ะมันหลุดออกไปเออมันบ่แบบคนเข้ามาก็หลุดจั่งซี้ค่ะคือมันบ่คงทนเนาะจ้ะเนาะ บ่เข้าใจค่ะคือจริงๆบ่เข้าใจอีหลีในการทำช่องเนาะจ้ะเนาะ ก็ถือว่าเจ้าของโง่อยู่จ้ะเพราะว่าบ่ได้ทันสมัยหรือว่าทันสมองก็บ่ได้ว่องไวคือจั่ง เอ่อหมู่เพิ่นที่รับรู้ข่าวสารหยังมาหลายๆเนาะจ้ะ เลิศก็ เฮ็ดงูๆปลาๆเพราะว่า เอ่อเพิ่งเริ่มต้นนะจ้ะเออถ้าเป็นจั่งซี้ก็ หนึ่งพัน คือสิบ่ฮอดจ้ะ ยิ่งสิมาแบบว่าเพิ่มอันนั้นอันนี้แหน่นี่โว้ย บ่ได้ไป ถึงไสดอกจ้ะเหยียบขี้ตมอยู่หม้องเก่านั่นล่ะเพราะว่าขี้ตมมันถึงแข้งแล้วค่ะ เว้าไป ให้หมู่เจ้าหัวม่วนนำนั่นล่ะจ้ะก็คือมาแชร์กันได้เด้อจ้าแต่ว่าบอกแหน่บุเลยสิอ่านแล้วก็สิต้องเฮ็ดจั่งใดห่าลางช่องเพิ่นก็บอกว่า ตอนนี้ มันมีโรคระบาดนะจ๊ะ <laughs> ก็ให้หยุดไว้ก่อนหรือว่า ก็เข้าใจเพิ่นอยู่ดอกจ้าว่าเจ้าของที่เพิ่นตั้งขึ้นมาว่าเพิ่นสิคัดกรองหยังซี้เนาะจ้ะแต่บุญเลิศก็ยังงงอยู่ว่าเราต้องไปเฮ็ดจั่งใดไปอ่านในชุมชนแล้วก็แล้วเนาะจ้ะบ่ได้เข้าใจเนาะค่ะ คือชุมชนเขาบอกมาจั่งซี้จั่งซี้ เอ้า ก็โอเคอยู่ก็คิดว่าต้องให้คนที่บ่แม่นยูทูบเบอร์น่ะ มา มากดให้กันหรือว่ามาเบิ่งให้กันแต่ห่าลางเทื่อเราก็อยากไปเบิ่งว่าเออเขาเจ้าเฮ็ดหยังจั่งซี้แหม เออ แล้วเจ้าว่าไอ้มันก็บ่แม่นอีกนั่นล่ะมันมาจากสาเหตุหยัง ไปอ่านอยู่เดะจ้ะชุมชนนั่นน่ะบ่แม่นว่าบ่อ่านเด้อ ศึกษาอยู่ค่ะ แต่มันขาดหม้องใดพี่น้อง ขอคำ ปรึกษาจากผู้รู้ <laughs> ซอยแซ่นะจ๊ะว่าต้องทำแบบไหนคนที่เขาเข้ามาแล้วเราจะตอบโต้อย่างไรแล้วก็เว้นระยะห่างแบบไหนนอกจากเนาะพี่น้องจ๋า ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามเลยจ้ะตอนนี้บุญเลิศมีปัญหาอย่างหนักเลยจ้ะกาขอให้ทุกคนน่ะ เข้าใจบุญเลิศนำเลยเด้อจ้ะถ้าไปซ่าเนี่ยแบบบุญเลิศก็สิไล่เบิ่งเนาะจ้ะถ้าเว้นระยะห่างจักอาทิตย์นึงจังซี่เนาะลองเบิ่งมื้อนี้ก็หลุดไปอีกแล้วจ้ะมื้อวานก็หลุดหลุดทุกมื้อ สงสัยว่าจะให้บุญเลิศนั่งสมาธิอย่างเดียวบ่ต้องเฮ็ดอีหยังเนาะจ้ะเนาะโอเค ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้หัวใจเบิกบานเฮ็ดหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปทางหน้าเด้อจ้ะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการทุกๆคนเด้อจ้ะเจริญรุ่งเรืองในทางโลกและทางธรรมเนาะจ้ะเนาะเว้ายามใดก็บ่พ้นไอ้ธรรมะคือเก่าค่ะ หรือว่าบุญเลิศสิเป็นจั่งซี้ก็บ่จักก็คืออยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุดแม่นบ่จ๊ะ คิดว่านะคือ <laughs> เบิ่งตัวเจ้าของโอเคจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณคุณทุกคนที่ติดตามนะจ๊ะเด้อบ่ คลิปนี้ ก็ขอคำตอบอีหลีอีหลอแหน่เด้อจ้ะพี่น้องสวัสดีค่ะ